เรียกว่าการต่อต้าน
เห็นด้วย
อืม
น่ากลัวไหมแจ็คกี้
ใช่ น่ากลัวนายได้เป็นผีได้เจ๋งดี ส่วนฉันน่ะเป็นสุดยอดด็อกเตอร์ เร็วเข้า เร็ว ฉันจะผ่าตัดกระโดดขึ้นบนโต๊ะ เดี๋ยวนี้ สกูบี้นายเอาผ้าไปไว้บนโต๊ะอีกแล้วเหรอ
เปล่านะ
นั่นมันของจริง
แจ็คกี้ ที่กันแล้ว
ฉันลืมสกูบี้
ช่วยด้วยสกูบี้
นายทำได้สกูบี้ หางนายเจ๋ง ทีนี้ก็ดึงผ้าออกได้แล้ว โอเค กางร่มเลย
สกูบี้ดู
ทันเวลาพอดี โอ้โห สนุกจัง
แซกกี้ หมายความว่าไงอะฮะ นั่งรถเข็นไปซะทั่วอย่างเงี้ย
ตั้งแต่เธอหายไปอ่ะ ดูจะเป็นความคิดที่ดีนะ
เงื่อนงำของแดฟนี่เป็นสิ่งเดียวที่เรามีเราจะลงไปที่ห้องใต้ดินของแฟรงเกน
ห้องใต้ดินอะไรเหรอ
มันก็คือหลุมฝังศพยังไงล่ะ
หลุมศพเหรอ
อ๋อ เฮ้ย ออกมาจากผ้านั่นเดี๋ยวนี้นะ
ไม่สบาย
นายไม่สบายเหรอ โอเค สกูบี้ เราจะทิ้งนายไว้ แต่ฉันไม่อยากอยู่คนเดียว ถ้าผีสามตัวนั่นโผล่มา
รอด้วยงั้น
เราค้นหาทั่วแล้วแต่ไม่มีเงื่อนงำอะไรเลย
วันที่สลักวันนี้เป็นวันเดียวกับของเงื่อนงำปี 1668
แช็กกี้ฝาหินเนี่ยหมุนกลับได้ช่วยหน่อยสิ
โอ้ฮึบ จื๋ย
เบล
ใครบังอาจมารบกวนข้า
ไปแล้วไม่กวนแล้วไปก่อน
ตัวใครตัวมันแล้วกันนะ เราหลอกมันได้สกูบี้ ถ้าเพียงแต่เราวางกับดักเจ้าผีกินศพนี่ได้อะ
แดฟนี่ทางนี้
กลับลงไปข้างล่างเร็ว
เฮ้ยพวกเรากลับมาแล้วจะ ทำอะไรนะ
มาทำกับดักไง
โอ้โหใช้ผ้าม่านเป็นกับดักหัวคิดดีมากๆเลย เอาเลยสกูบี้ เจ๋ยเอา หยุดมันไม่ได้อะ
เร็วเข้าเราจับมันได้แล้ว โอเค ดัน
อือ
อ้าว มันโบเบ๋เลยอะ
นั่นอะไรส่องแสงเนี่ย
ทับทิม เพชร ต่างหูทองคำ